อุตสาหกรรมอาวุธเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยอะไร
สงคราม
มันอยู่ได้ด้วยสงคราม ไม่มีสงครามมันก็อยู่ได้แต่มันไม่โต
อ่า
มันอยู่ได้ด้วยทันที่ว่าอ่ะผลิตอาวุธมาอเมริกาก็มีอาวุธในสต็อกถูกไหมฮะอ่าปีสิบปียี่สิบปีมันมัน obsolete ละมันหมดอายุ
หมดอายุ
หมดอายุทำไงมันต้องขาย มันก็ผลิตคือมันก็ผลิตรุ่นใหม่มาล็อตใหม่มารุ่นใหม่มา
ขาย ล็อตใหม่
เอฟ ห้า มันก็กลายเป็น เอฟ สิบหก เอฟ ห้า ก็ไปไหนอ่ะเอาไทยมียังไม่มีแล้วจะไปรบกับใครนะ <laughs> ป้องกันตัวเองได้เหรอเอา
เอาไปสักชุดหนึ่ง
เอาไปสักชุดหนึ่งถูกหน่อย ราคามิตรภาพผ่อนได้ เอาข้าวมา
สวัสดีครับ DB ซัวเถานี่ตันประพัฒน์มาร่วมรายการเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้เรามีหัวข้อที่เราอยากจะพูดมากเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐและประกอบอีกอันใหม่อันนึงก็คือรัสเซียเหตุผลก็คือยูเครนเนี่ยรัสเซียมีความขัดแย้งค่อนข้างสูงเราก็เคยได้พูดกันในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่ายูเครนเนี่ยกับรัสเซียมีความสัมพันธ์หรือมีความขัดแย้งอะไรกันแต่เราจะมองในภาพรวมนะครับของประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันนะครับว่ามีอะไรที่มัน
สวัสดีครับ
น่าสนใจเราจะหยิบยกประเด็นนี้มาคุยกันวันนี้นะครับตันครับมีอะไรที่มีประเด็นที่จะนำเสนอไหมครับ
คืออ่างี้ผมไล่ประวัติศาสตร์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะ ก่อนหน้านี้มันมีที่มาที่ไปยังไง มันถึงจะแตกออกมาเป็นสามก๊กเนี่ยจีนรัสเซียแล้วก็อเมริกาเนาะทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าสามก๊กเนี่ยเราจะมองแล้วแต่ว่าเราจะจัดอะว่าอะไรมันจะไปลงตรงไหน เราจะมองเป็นจีนรัสเซียอเมริกาก็ได้ เราจะมองว่าอเมริกาเป็นก๊กหนึ่งรัสเซียจีนเป็นก๊กที่สอง อี ยู เป็นก๊กที่สามอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะมันแล้วแต่ว่าเรามองจากมุมไหนใช้อะไรมาดูว่าไอ้คู่ขัดแย้งคู่แข่งขันผลประโยชน์มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราเราก็มองได้หลายรูปแบบ แต่ทีนี้ที่มาที่ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปูพื้น background นิดนึงก่อนนะฮะท่านผู้ฟังก็จะได้ทราบว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยฝรั่งเนี่ยโดยกลุ่มแองโกลแซกซอนเนี่ยขึ้นมามีอำนาจสมัยก่อนอย่างที่เราทราบฝรั่งมันก็มีหลายกลุ่มอะเนาะพวกพูดภาษาอังกฤษพวกพูดภาษาสเปนภาษาฝรั่งเศสภาษาโปรตุเกสมันก็แข่งขันกันอยู่แต่ว่าพอมันมีจุดพลิกผันใหญ่ๆเนี่ยที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือว่าหลังสงครามทางเรือที่อังกฤษเนี่ยรบกันใช้เวลายาวนานเนี่ยแล้วอังกฤษชนะสเปนขึ้นมาได้เนี่ยอังกฤษก็มีอำนาจขึ้นมาใช่ไหมฮะแผ่ขยายอาณานิคมไปทั่วซึ่งสเปนก็มีอาณานิคมฝรั่งเศสก็มีก็แข่งขันกันแต่ว่าอังกฤษเนี่ยเคยได้ยินที่เขาพูดไว้ว่าเป็นจักรวรรดิที่พระอาทิตย์ไม่ตกดินไม่ไม่ว่าคือ พระอาทิตย์ที่ตกที่อาจจะตกที่ลอนดอนแต่ในแอฟริกาจักรวรรดิอังกฤษพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นอยู่คือมีจักรวรรดิไปทั่วโลกเลยนี่อันนี้ครั้งแรกนะฮะครั้งที่สองเนี่ยก็คือว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอเมริกาชนะสงครามแล้วกลับมาเป็นพี่ใหญ่แทนอังกฤษอเมริกาก็เป็นเบอร์หนึ่ง number one ก็เป็นเจ้าโลกทีนี้อเมริกากับอังกฤษอ่ะมันเป็นเครือเดียวกันคือเครือแองโกลแซกซอนฝรั่งเวลาเราพูดถึงฝรั่งเนี่ยเราก็มอง
เอ๊ะแองโกลแซกซอนมันมีความหมายจริงๆยังไง
เป็นฝรั่งผิวขาวที่พูดภาษาอังกฤษ
ผิวขาว อ๋ออย่างนี้เยอรมันนี่ถึงแองโกลแซกซอนไหมไม่ใช่โอเคโอเค
เป็นภาษาแม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเราดูฝรั่งก็เป็นฝรั่งอะแต่อย่างฝรั่งเนี่ยเขายังมีแบ่งกันของเขาเขาแบ่งกันเองเหมือนเหมือนฝรั่งมามาบ้านเราอะมันก็มองไอ้คนไทยลาวเขมรแล้วเหมือนกันเนี่ยของเราเนี่ย
เชื้อสายแองโกลแซกซอน
อ่าของเราเนี่ยเรามีแบ่งเฮ้ยเราคนไทยนะไอ้นะพม่านี่ลาวเนี่ยเขมรเรามีไอ้ฝรั่งมันก็มีแบบเดียวกันเลย
โอเค
เพราะว่าแองโกลแซกซอนชนะสงครามและมีอำนาจสูงสุดของโลกนำโดยอเมริกาเนี่ยฝรั่งด้วยกันเนี่ยเขาก็มองว่าโลกนี้ผู้ปกครองโลกเนี่ยจะต้องเป็นฝรั่งที่มาจากกลุ่มแองโกลแซกซอนเท่านั้นไม่ใช่กลุ่มอื่นคือกลุ่มที่พูดภาษาอังกฤษก็จะประกอบไปด้วยอเมริกาเป็นหัวหอกใช่ไหมฮะก็มีอังกฤษมีออสเตรเลียมีแคนาดาแล้วก็มีนิวซีแลนด์ห้าประเทศนี้คือพวกแองโกลแซกซอนกลุ่มต่อไปก็จะเป็นที่ความสำคัญรองลงมาก็คือกลุ่มฝรั่งที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษก็คือกลุ่มวัฒนธรรมฝรั่งเศสเขาก็จะมีกลุ่มอาณานิคมของเขาอะไรที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็น Commonwealth ของเขาอยู่แล้วกลุ่มที่พูดภาษาสเปนกลุ่มนี้ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ก็ยังสู้พวกแองโกลแซกซอนได้ไม่ได้พวกแองโกลแซกซอนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ปกครองโลกไม่ใช่ใครอื่นแล้วถัดไปลำดับถัดไปถึงจะเป็นฝรั่งเชื้อสายอื่นๆถัดไปก็จะเป็นพวกผิวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยต่อมาท้ายสุดเลยก็คือคนแอฟริกาเขาเขาจัดลำดับกันอย่างนี้ทีนี้อ่าเราทราบไปละว่าแองโกลแซกซอนเนี่ยมามองตัวเองเป็นผู้ปกครองโลกมาอันดับหนึ่งทีนี้มามาถึงมองดูโลกทัศน์ของฝรั่งกันมั่งโลกทัศน์ของฝรั่งเนี่ยเปรียบเทียบกับวิธีคิดแบบตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยโลกทัศน์ของฝรั่งกับโลกทัศน์ของจีนเนี่ยฝรั่งเนี่ยเป็นลัทธิล่าอาณานิคมลัทธิล่าอาณานิคมเนี่ยมันก็จะหลักการก็คือว่าไปขุดทรัพยากรจากประเทศต่างๆเนี่ยมาเลี้ยงประเทศแม่แผ่ขยายอำนาจออกไปในวงกว้างซึ่งต่างกับจีนจีนตรงข้ามเลยเป็นลัทธิเขาเรียกว่าศูนย์กลางของจักรวาลใช่ไหมฮะของประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลและเป็นศูนย์กลางความเจริญทั้งหมดรวมกันมาอยู่ที่นี่จีนจะไม่ออกไปข้างนอกไอ้คนที่ไม่เจริญมันต้องเข้ามาหาจีนใช่ไหมฮะไอ้ไอ้คนจีนคนเจริญเนี่ยจะไปหา คนไม่ไม่เจริญเนี่ย concept นี้ไม่ใช่ละคนไม่เจริญต้องมาเรียนรู้จากคนเจริญใช่ไหมมันตรงข้ามกันทีนี้ไอ้ลัทธิล่าอาณานิคมเนี่ยมันก็มาจากเริ่มมาจากไอ้ เขาเรียกสมัยก่อนเขาเขาเรียกว่าไอ้ mercantilism ลัทธิพาณิชย์นิยมที่ผมเคยพูดไปแล้วในในคลิปก่อนๆไปลองลองฟังดูนะฮะมันก็ส่งไอ้บุกยึดอาณานิคมต่างๆขุดเอาทรัพยากรมาเลี้ยงประเทศแม่อย่างเงี้ยทีนี้ก็ขยายอาณานิคมออกไปอังกฤษมันเล็กนิดเดียว
อืม
ยุโรปนี่เล็กนะเราไปดูในแผนที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูยุโรปนี่เล็กนิดเดียวนั่นนั่นเองเทียบกับทวีปยุโรปทั้งทวีปเทียบประเทศจีนประเทศเดียวยังไม่ได้เลยฉะนั้นที่เขาไม่มีเขาต้องขยายเขาก็จะบ้าขยายอาณานิคมเนี่ยมันเป็นปมที่อยู่ในใจเขาว่าต้องได้ดินแดนจะต้องอะไรเยอะในขณะเดียวกันตู้อีกคนหนึ่งอเมริกาอยู่ในชนบทรวยขึ้นมาเหมือนกันแผ่นดินอเมริกาก็กว้างใหญ่อยู่แล้วดูแลไม่ครบอยู่แล้วใช่ไหมฮะคนก็มีอยู่นิดเดียวไปทางตะวันตกตะวันออกยังสำรวจไม่ครบเลยพวกนี้จะไปอเมริกาเขาจะไปวิ่งแสวงหาดินแดงมาเพิ่มเติมเขาไม่เอา
อืม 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 อืม
ทุกวันนี้นะอาณานิคมของอเมริกานะส่วนใหญ่จะเป็นอาณานิคมเล็กๆเกาะกวมงี้ฮาวายอย่างนี้เป็นฐานที่ตั้งทางทหารทั้งนั้นเลยจุดยุทธศาสตร์ทางทหารทั้งนั้นอเมริกาไม่ต้องการไปยึดประเทศแล้วมันไปทำอาณานิคมมันต่างกันตรงนี้ผมผมเล่าให้ฟังในลักษณะว่าตรงเนี้ยมันเป็นปมของยุโรปที่ว่าตัวเองที่น้อยที่ไม่มีอ่ะตัวเองก็
อืม อืม อืม
อยากจะขยายออกไปเยอะๆนะฮะทีนี้พอขยายอาณานิคมออกไปแล้วเนี่ยไปยึดที่ชาวบ้านเขายึดนู่นยึดนี่ไปล่าอาณานิคมยึดอินเดียยึดแอฟริกามายึดเอเชียไปยึดเขาหมดเนี่ยอยู่ๆไปยึดเขามันก็ดูแบบดูไม่ดีอะนะมันดูแบบเป็นเด็กเกเรไงก็ไม่รู้มันต้องมีเหตุผลมันการจะไปยึดเนี่ยมันต้องมีเหตุผลขึ้นมามันก็เลยเอาศาสนาขึ้นมารับใช้ศาสนาขึ้นมานำโดยเขามีความเชื่อเรื่อง
ครับ ครับ
white man burden white man burden นี่คืออะไรเขามองว่าคนผิวขาวเนี่ยได้รับเลือกจากพระเจ้า
อืม
ได้รับเลือกจากพระเจ้าซึ่งจะนำความเจริญมาสู่โลกใบนี้โลกใบนี้เนี่ยในโลกของคนผิวขาวเจริญโลกเอเชียฝรั่งป่าเถื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนผิวขาวเนี่ยที่จะนำความเจริญนำวิธีคิดนำวิธีใช้ชีวิตแบบฝรั่งเนี่ยรวมทั้งศาสนาไปสู่ไอ้พวกป่าเถื่อนเหล่านี้เวลาไปยึดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉันจะมาเอาเปรียบคุณนะ ฉันจะมาสร้างความเจริญมาสอนอ่ามาทำให้คุณเจริญขึ้นมันมันดูมันมันซึ่งซึ่งเป็นการแสวงหาความชอบธรรมอย่างหนึ่งแล้วก็เอาบาทหลวงเอานักบวชอะไรไปขยายศาสนายุคอาณานิคมละก็มาถึงหลังสงครามโลกครั้งที่สองโลกก็จะแบ่งออกเป็นสองค่ายคืออเมริกาหนึ่งค่ายแล้วก็โซเวียตรัสเซียหนึ่งค่ายก็คือค่ายเสรีกับค่ายคอมมิวนิสต์นะฮะสองค่ายเนี่ยเขาก็จะมีบริวารประเทศบริวารอยู่อย่างในสมัยสงครามโลกเรื่องสองพอรบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเยอรมันแพ้ละอิตาลีแพ้ญี่ปุ่นแพ้โซเวียตก็บุกเข้าไปยึดยุโรปตะวันออกใช่ไหมฮะอเมริกาก็หยุดบุกเข้าไปยึดยุโรปตะวันตกแล้วก็ขีดแบ่งเส้นกันอย่างเยอรมันเนี่ยแบ่งครึ่งเลยกรุงเบอร์ลินเบอร์ลินตะวันออกกับเบอร์ลินตะวันตกไอ้ฝั่งหนึ่งก็ค่ายคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฝ่ายซ้ายอีกฝั่งหนึ่งก็ฝ่ายขวาค่ายเยอรมันเนี่ย
อืม อืม ครับ
ที่อื่นก็เหมือนกันนี้ ญี่ปุ่นอเมริกาบุกเข้าไปก่อน บอกเฮ้ยโซเวียตอย่ามา แต่โซเวียตก็ยังยึดเกาะทางเหนือของญี่ปุ่นไว้
ครับ
เกาะไอ้ซัคคาลินหรืออะไรเนี่ยนะใช่ไหมฮะอันนี้แหละมันก็โลกโลกมันก็เลยแบ่งเป็นสองค่าย
ครับ
ส่วนจีนเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีบทบาทอะไรจีนก็ยังเหมือนกับว่าอยู่ในเครือของสหภาพโซเวียตนะทีนี้พอมันแบ่งออกเป็นสองค่ายแล้วมันก็เกิดการสู้กันมันไม่มันมันไม่ได้รบกันโดยอาวุธละมันกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสงครามเย็นตอนนี้จีนยังไม่มามันยังเป็นสองขั้วก่อนมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสงครามเย็นสงครามเย็นเนี่ยมันเริ่มมาจากการเผชิญหน้าระหว่าง Soviet Union กับอเมริกาทางอเมริกาเนี่ยเขาก็นำสิ่งที่เรียกว่า Truman Doctrine เข้าไปกับ Marshall Plan ไอ้ Truman Doctrine เนี่ยเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนทางการเมือง Marshall Plan นี่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ Truman Doctrine เนี่ยก็ก็คือว่าสรุปง่ายๆสั้นๆก็คือศัตรูของโซเวียตคือมิตรของเรา
อืม
ถ้าใครใครอยู่ตรงข้ามโซเวียตแล้วอเมริกาช่วยหนุนหมด
อืม
ในทางการเมืองเสร็จปุ๊บตอนนั้นยุโรปเพิ่งแพ้สงครามใหม่ๆประเทศที่ไม่บอบช้ำเลยในสงครามโลกที่สองเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสงครามเนี่ยมันไปเกิดนอกประเทศใช่ไหมอเมริกาชนะสงครามก็เป็นตัวตั้งตัวตีเข้าไปช่วยเหลือประเทศยุโรปให้มันฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาก็นำเอาไอ้ Marshall Plan นี่เข้าไปใช้เห็นไหมฮะทฤษฎี modernization ก็ได้ยินไหมฮะ trigger down effect คือหมายความว่าเอาเงินใส่ลงไปช่วยคนรวยก่อนพอคนรวยรวยปุ๊บเอามาลงทุนสร้างโรงงานสร้างอะไรเกิดการจ้างงานคนจนก็มีงานทำเศรษฐกิจมันก็พัฒนาเขายกตัวอย่างเปรียบเสมือนกับว่ามันเหมือนแก้วแชมเปญเนี่ยในงานแต่งงานอ่ะเอาแก้วมาเรียงเรียงเรียงกันจนเป็นพีระมิดอ่ะแล้วข้างบนมีแก้วอยู่ใบหนึ่งเวลาลินแชมเปญเนี่ยลินเฉพาะใบบนพอลินเฉพาะใบบนพอมันล้นแล้วมันก็จะลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงเสร็จสุดท้ายเนี่ยแก้วเต็มทุกใบเนี่ยนี่คือ trickle down effect ช่วยไม่ต้องไปช่วยหมดช่วยคนจนก่อนเพราะเงินเนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ยถ้าจะช่วยทุกคนไม่พอคุณต้องช่วยเศรษฐีก่อนทุกวันนี้ก็ก็ก็ยังใช้ไอเดียนี้อยู่นะพอเศรษฐีรวยเศรษฐีมันก็จะสร้างงานก็จ้างคนเกิดรายได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาสงสัยว่าเฮ้ยทำไมยุโรปใช้ได้ผลแล้วทำไมไอ้ทฤษฎีเดียวกันเนี่ย modernization ทำไมไปใช้เอเชียใช้แอฟริกาทำไมใช้ไม่ได้ผลครับเออ
นิสัยมันไม่เหมือนกัน
ไม่ความต่างมันอยู่ตรงนี้คือ ตอนนั้นนะยุโรปเนี่ยบ้านเมืองพังยับเยินละ
อืม
สงครามโลกที่สองก็เปรียบเสมือนเศรษฐีที่มันล้มละลายอ่ะมันไม่เหลืออะไรแล้วไอ้แอฟริกาเนี่ยมันก็คนไม่มีตังค์เหมือนกันสองคนนั่งคู่กันอ่ะคนนึงเศรษฐีล้มละลายมีเงินในกระเป๋าสิบบาทไอ้คนนี้คนนี้อีกคนแอฟริกาไม่เคยเป็นเศรษฐีเลยมีในกระเป๋าสิบบาทเท่ากันแต่ถ้าคุณเอาเงินไปให้เศรษฐี
ครับ เอาไม่มีตังค์ อืม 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 ของเขารู้วิธี
ความต่างมันอยู่ตรงนี้ไอ้ยุโรปเนี่ยมันเป็นชาติอุตสาหกรรมเก่าใช่ไหมฮะเศรษฐีมันไอ้พรรคพวกมันก็ยังมีอยู่
เออ เออ
วิธีทำการค้ามันรู้มันมีหัวเครือข่ายเก่าก็ยังอยู่ใช่ไหมมันสามารถเดินเข้าไปแบงก์แล้วบอกตอนนี้ผมมีเงินแล้วนะ
อืม อืม
ผมจะทำโครงการอย่างนี้
อื
เดี๋ยวมันก็ยกหูโทรหาเพื่อน
อืม
อ่ะหรือช่วยหน่อยโอ้ลงอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวมันก็กลับมาละ
ครับ
ในขณะเดียวกันจะเอาความคิดอย่างเงี้ยเอาเงินไปให้ไอ้คนที่มันไม่เคยไม่เคยทำงานมาก่อนมันทำไม่เป็นมันทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นทำไมโมเดลนี้มันไปใช้แอฟริกาใช้เอเชียมันไม่ประสบความสำเร็จมันเพราะเหตุนี้ไงมันไม่มีความรู้ที่มันจะบริหารเงินยังไงอ่ะ
ทำไม่เป็น ไม่ได้ อืม
ถูกป่ะ
อันนี้คือเหตุผล
อันอันนี้มันก็คือเหตุผลที่มันจะไปทำไมมันเป็นงี้อ่ะนะแต่นี้พูดถึง
อืม
Truman Doctrine กับ Marshall Plan ละมันใช้กับยุโรปได้ผลแต่มันใช้กับอเมริกาไอไปไปใช้แอฟริกาใช้เอเชียไม่ได้ผลทีนี้ยุโรปก็เจริญขึ้นมาใช่ไหมฮะเจริญขึ้นมาตอนนั้นน่ะทางเศรษฐกิจก็ดีขึ้นละดีขึ้นทางโซเวียตเนี่ยเขาก็ยึดพวกยูโกสลาเวียเชโกสโลวาเกียไอสมัยก่อนมันไม่ชื่อนั้นนะนะ
เอาไปหมดเออ
เอาไว้หมดเขาก็ต้อง support พวกนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ support ก็ล้ม
ใช่ใช่
ล้มเสร็จปุ๊บอเมริกาก็จะเข้ามายึด
ใช่
support ยังไงทีนี้เศรษฐกิจของในทางเศรษฐกิจเนี่ยของโซเวียตเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ไงรัฐบาลมันไม่ใช่เศรษฐกิจทุนนิยมเสรีแบบอเมริกามันเป็นเศรษฐกิจที่ว่ารัฐจะกำหนดมาว่าเอ้ยอันนี้นะยูโกสลาเวียผลิตฝ้ายอ่าโปแลนด์ผลิตรองเท้าไอ้นี่ผลิตเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจวางแผนจากส่วนกลางอ่ะซึ่ง
ครับ สั่งการที่เดียวมาเลย
ประสิทธิภาพมันสู้กันไม่ได้ทีนี้พอพัฒนาไปพัฒนาไปมันก็เริ่มเห็นชัดละว่า
ด้อยพัฒนาอยู่
อ่าพวกใช่ไหมยุโรป
<laughs> ไม่ได้สักทีไม่เจริญสักที
เอ่อทางฝั่งยุโรปฝั่งในเครืออเมริกาเนี่ยมันก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นไอ้ฝั่งนี้มันแย่ลงทุกวันทุกวันแถมโซเวียตเนี่ยเตี้ยอุ้มค่อมตัวเองก็แย่อยู่แล้วต้องเอาเงินมาช่วยพวกนี้มันก็
จนหนักก็ไปอีก
มันก็ไม่ไหวแค่นั้นยังไม่พอโซเวียตเนี่ยมันก็ต้องเอาเงินไปทำอะไรอีกมันก็ต้องเอาเงินไปพัฒนาอาวุธขึ้นมาสู้อเมริกาอีก
อ่าแข่งขันอาวุธ
โอ้โหอเมริกามันรวยมันมีตังค์อ่ะทุนนิยมเสรีมันปั๊มเงินได้ถูกไหมฮะ
เออเออพิมพ์เงินออกมาว่าเล่นอ่ะ
ถูกสุดท้ายมันก็อย่างที่เห็นอ่ะโซเวียตไปไม่ได้มันก็แตก
เออ
ใช่ไหม
หมดตัว
อ่าแต่ระหว่างที่มันมันกำลังยันกันอยู่ตอนนั้นเนี่ยไอ้โซเวียตมันก็ต้อง support ทางทางยุโรปลูกน้องเขาไอ้อเมริกามันก็ต้อง support ฝั่งนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
มันมัน support กันแต่ฝั่งนี้ support แล้วมันก็เจริญขึ้นมา
ครับ
เจริญขึ้นมามันก็รวมแพ็กมาบุกมันมันก็มีสนธิสัญญานาโต้กับวอร์ซอถูกไหมวอร์ซอก็ฝั่งโซเวียต
วอสอเออใช่ ใช่
ใช่ไหมเนโต้ก็ฝั่งอเมริกาใช่ไหมมันก็ผูกกันขึ้นมาเป็นเป็นเครือข่ายทางพันธมิตรทางการทหาร
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับพันธมิตรทางการทหารก็มีอเมริกาเนโต้นี่คืออเมริกานั่นแหละอเมริกาเป็นหัวเรือใหญ่ชี้นิ้วสั่งการทุกประเทศยุโรปมีตังค์แล้วตอนนี้ก็อ้าวถึงเวลาจ่ายมั่งแล้ว
ครับ อืม
เนโต้ no action talk only อย่างเดียวไม่ได้นะโตยูต้อง
อืมอืม รับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ต้องมีอาวุธอ่าไม่มีอาวุธอยู่ไปรบกับใครเอาว่าเอาอาวุธมาจากไหนก็ซื้อสิครับซื้อ
อืม
อเมริกาอุตสาหกรรมอาวุธมันอยู่ที่อเมริกาอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดอุตสาหกรรมอาวุธเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยอะไร
ครับ สงคราม
มันอยู่ได้ด้วยสงครามไม่มีสงครามมันก็อยู่ได้แต่มันไม่โต
อ่
มันอยู่ได้ด้วยทันที่ว่าอ่ะผลิตอาวุธมาอเมริกาก็มีอาวุธในสต็อกถูกไหมฮะห้าปีสิบปียี่สิบปีมันมัน obsolete ละมันหมดอายุหมดอายุทำไงมันต้องขายมันก็ผลิตคือมันก็ผลิตรุ่นใหม่มาล็อตใหม่มารุ่นใหม่มา
หมดอายุ ขาย ล็อตใหม่
เอฟ ห้า มันก็กลายเป็น เอฟ สิบหก เอฟ ห้า ก็ไปไหนอ่ะเอาไทยมียังไม่มีแล้วจะไปรบกับใครนะป้องกันตัวเองได้เหรอเอา
เอาไปสักชุดหนึ่ง
เอาไปสักชุดหนึ่งถูกหน่อย
<laughs>
ราคามิตรภาพผ่อนได้เอาข้าวมาอ่าคิดถูกๆเอาข้าวมาล้านตันเครื่องบินไปครึ่งลำ
อืม
อะไรอย่างนี้
<laughs>
อ่ายุโรปก็โดนเหมือนกันก็โดนอย่างนี้แหละมันมันก็ใช่ไหมฮะสุดท้ายก็เป็นหนี้อเมริกาหมดมันก็ขายอาวุธขายอาวุธยุโรปก็แบบเดียวกันแต่ยุโรปตอนนั้นมันก็ไม่ไม่รู้จะทำไงก็ลูกน้องเขาอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าถ้าสงครามโลกที่สองไม่ได้อเมริกาช่วยก็เสร็จ
ใช่
อ่ามันมันมันก็ต้องยอมกินน้ำใต้ศอกเขาไปอย่างเงี้ยก็อเมริกาก็จับประเทศยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสอะไรเงี้ยจับมารวมกันใส่เข่งไว้ก่อนจะได้ดูแลง่ายๆตั้งขึ้นมาเป็นนาโต้ใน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 ทางการทหารเอ่อในทางการเศรษฐกิจเขาก็จะมีเครือข่ายอ่าตั้งขึ้นมาของเขาเลย
อืม นาโต้
World Bank ไอเอ็มเอฟ
ไอเอ็มเอฟ
มาดูแล
คุมหมด
อ่ากับเวลาใครปัจจัยในการผลิตสำคัญก็คืออะไรในโลกนี้เครื่องจักรมันเดินได้ด้วยน้ำมันนะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นก็ไปคุยกับซาอุอ้าวทำบัลลังก์ซาอุซะแต่ว่าใครมาซื้อขายน้ำมันเลยต้อง ยู เอส เท่านั้นนะ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
เอ
ซื้อน้ำมัน ยู เอส เนี่ย
อซื้อน้ำมัน ยู เอส ซื้อเป็นอันอื่นนี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่รับ
อ่าไอ้นี่ไงซัดดัมฮุสเซนกับไอ้ลิเบียกับดาฟี่อ่ะกบฏเป็น
อันนั้นมันกบฏเนี่ย <laughs> ไม่ยอม
กบฏก็โดนเช็คเช็คบิลเรียบร้อยอ่ะอันนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องอืมก็ทีนี้อย่างนี้ทุกคนจะซื้อน้ำมันก็ต้องไปวิ่งหา
เอ่อไม่ไม่ฟังใช่ไหม
ยู เอส ดอลลาร์
<laughs> ยู เอส ก็เลยราคาดี
ธนาคารกลางก็แข่งทุกโลกในโลกนี้ต้องมี ยู เอส ดอลลาร์หมดไม่งั้นซื้อน้ำมันไม่ได้ซื้อน้ำมันไม่ได้ก็เครื่องจักรจะเดินไงอ่ะเศรษฐกิจก็ไม่เดิน
ไว้ซื้อของ อืม อืม
ถูกไหมฮะแล้วการค้าขายที่ที่เป็นเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันก็ไปตกอยู่ภายใต้กฎหมายอเมริกันอเมริกันก็จะ sanction จะคุมคุณยังไงก็ได้ถูกปะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ระบบ SWIFT เนี่ยที่มันผ่าน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยทั้งโลกเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปที่ทุก transaction ในโลกมันจะต้องวิ่งไปที่ Federal Reserve ที่นิวยอร์ก
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าใครค้าขายกับใครเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
อ่ารัสเซีย กำแหงนักเดี๋ยวตัดปิดระบบเสร็จเลยรัสเซียกับจีนมันถึงจับมือกันเนี่ยมันมันจะสร้างระบบไอ้จีนมันจะสร้างระบบซิปขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ปิดปิด เออ ครับ
ซี ไอ เอฟ เนี่ยซึ่งซึ่งรัสเซียเขาก็มีของเขาทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็จะมีสามตัวใหญ่ๆก็คือ Federal Reserve New York ซึ่งคุม Federal Reserve ไอไอ Reserve ไอแบงก์ธนาคารต่างๆในยุโรปและทั่วโลกเนี่ยเป็นหัวหน้าใหญ่แล้วก็จะมี ไอ เอ็ม เอฟ World Bank สามเกลอหัวแข็งเนี่ยเขาไปด้วยกันใช่ไหมฮะส่วนทางค่ายรัสเซียเนี่ยค่ายรัสเซียเนี่ยเมื่อกี้พูดไปละเขาก็มีแพ็กของเขาส่วนที่สัญญาวอร์ซอใช่ไหมฮะใช้อาวุธรัสเซียแต่รัสเซียมันเตี้ยอุ้มค่อมอย่างที่ผมบอกอ่ะ
อืม
จะไปซื้อก็ไม่ได้มันไม่มีตังค์เอางี้กันเอาปลูกข้าวสาลีมาแลกอ่ะไอ้นี่กับทำรองเท้ามามันก็ได้ไม่เท่าไหร่ แต่อาวุธเนี่ยมันก็ต้องหนุนเงินก็ต้องเอาไปช่วยอ่าในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันสู้กันไม่ได้มันสู้กันไม่ได้สุดท้ายเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือรัสเซียมันก็แตกพอแตกเนี่ยมันก็แตกออกมาเป็นเอเชียกลางมันก็แตกออกมาเป็นสารพัดสถานที่ที่ที่อย่างที่เรารู้ว่าอัฟกานิสถานเมืองเติร์กเมนิสถานอะไรส่วนในยุโรปยุโรปมันก็บล็อกของรัสเซียเก่ามันก็มีไอ้พวกโปแลนด์สมัยก่อนเขาเขาเขาเป็นประเทศเชโกสลาเวียยูโกไอเชโกสโลวาเกียยูโกสลาเวียอะไรอย่างเงี้ยนะเบลารุสอะไรเงี้ยมันมันก็มันก็แตกออกมาเป็นหลายประเทศพอแตกออกมาเป็นหลายประเทศปุ๊บตอนนั้นโซเวียตรัสเซียมันอ่อนอ่อนแอละโซเวียตรัสเซียมันอ่อนก็กอร์บาชอฟเป็นประธานาธิบดีรัสเซียตรงนั้นใช่ไหมฮะโซเวียต
อืม อืม
Union ตอนนั้นล้มไปล้มไปก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราดูในในคลิปในหนังอ่ะที่ทุบกำแพงเบอร์ลินตะวันออกตะวันตกอ่าหนึ่งเก้าเก้าสองมันรวมกันรวมกันตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าทางฝ่ายบล็อกของฝ่ายอเมริกาเนี่ยมันก็จะมาคุมละใช่ไหมฮะรวมกันมันไม่ได้ไปเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์นี่มันรวมกันมันกลายเป็นเสรีนิยมทุนนิยมถูกไหมฮะเออไอ้พวกโปแลนด์ไอ้ลิทัวเนียอะไรอย่างเงี้ยมันก็มามาเปลี่ยนมาเป็นทุนนิยมหมดมันจะแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีการคุยกันบอกว่าโอเคนะประเทศเนี้ยพวกเนี้ยมันเป็นอิสระตั้งเป็นประเทศได้แต่ว่าทางเนโต้เนี่ยหรือทางอเมริกาเนี่ยห้ามขยายกองกองกำลังเนโต้ห้ามรับสมาชิกเพิ่มในหมู่เครือ
ครับหนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ ครับ โลกตะวันออก
ยุโรปตะวันออกเดิมที่เป็นลูกน้องรัสเซีย
อืม
แต่ปรากฏว่าตอนหลังเราก็เห็นไม่มีสัจจะในหมู่โจร
อืมเขาเรียกอะไรนะสนสนธิสัญญามิ้นท์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าตกลง่กันไว้แล้วว่าอย่าอย่าเอาอิทธิพลมาใส่ทางอริบริวารใช่ไหม
ถูกไหม ใช ถูกถูก
เออ
แต่ว่าตอนหลังมันก็มันก็
ก็ไม่สนใจละ
ไม่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเนี่ยให้ดูเนี่ยเออตอนหลังก็ไนโต้ลุกขึ้นมาหมดเลยเนี่ยเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียอะไรพวกนี้โปแลนด์พวกนี้ใช่หมดอ่ะใช่ไหมฮะ
เออ เอาหมดเลยเนี่ย เหลือไม่กี่ประเทศ เออไปหมดอะ เหลือเหลือแค่ไม่กี่ประเทศเองมั้งที่ไม่เป็น
เหลือไม่กี่ประเทศตอนนี้ยูเครนอีกละเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอะไรละเอียดเรื่อง
มันมีเบลารุสกับยูเครนที่ยังยังไม่ใช่ใช่ไหม
เออเบลารุสยังยังไอ้นี่
อ่าแล้วก็มีไอ้พวกอะไรอ่ะประเทศเล็กๆไอ้ที่บาขาวแถวบาขาวสองสามประเทศอ่ะ
ใช่ใช่นอกนั้นเช็กเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียโรมาเนียสโลวาเกียโปแลนด์อะไรพวกนี้ไปหมดละไปหมดละ
อืม
แล้วประเทศเนโต้หรืออเมริกาเนี่ยก็เอาขีปนาวุธไปจ่อคอหอย
วางไว้ที่ทางยุโรปตะวันออก
รัสเซียอ่าตัวนี้เรียบร้อยเลย
เออ อันนี้คืออันนี้คือเหตุผลหลักละ
อ่าแต่ตอนนั้นเนี่ย
ที่มีความขัดแย้ง
ทางรัสเซียเขาแก้เกมไงไอตอนกอร์บาชอฟเนี่ยพอเสร็จปุ๊บมันแตกเนี่ยแล้วโซเวียตมันแตกกลายเป็นประเทศรัสเซียเนี่ยกอร์บาชอฟก็ตอนหลังก็ลงก็เยลซินขึ้นมา
อืม
ถูกไหมฮะเยลซินก็จะมีลูกน้องอีกคนคือวลาดิเมียร์ปูติน
มือขวาน่ะ
อ่ามือขวาพอเยลซินลงปูตินก็ขึ้น
อืม
ทีนี้ไอ้พวกตอนนั้นเนี่ยพอรัสเซียโซเวียตมันล้มเนี่ยพวกกลุ่มทุนของตะวันออกเนี่ยไอ้พวกรัฐลึกเนี่ยมันก็เข้าไปกลุ่มเศรษฐกิจในรัสเซียนะเข้าไปลงทุน้
โอ
ผ่านไอ้พวกกลุ่มเครือข่ายเศรษฐี
อืมอืม
ของรัสเซียเนี่ย เขาก็เข้าไปกลุ่มเศรษฐกิจของรัสเซียพอปูตินขึ้นมานะปูตินไม่ยอมปูตินก็กำจัดพวกนี้พวกมาเฟีย
อืม
วัน by วันเลย
อ๋อได้ได้ได้ข่าวตอนที่มีช่วงมามีพวกเรียกอะไรนะโดนจับโดนอะไรเยอะแยะเลย
โดนเออพวกนี้มันก็คล้ายกับว่าเขากำจัดรัฐลึกในประเทศเขาเขากวาดบ้าน
เออ อ่า เออใช่ใช่
คือปูตินเนี่ยเขาเป็น เค จี บี เก่าเขารู้เขารู้ว่าใครเป็นใคร
เอามีรายชื่อ
ไอ้คนนี้เหรอเศรษฐีคนนี้เหรอให้มันรับเงิน
<laughs> ทำอะไรมา
โซลอสมาไว้สมมุตินะสมมุติเออ
เออรู้รู้รู้แน่นอน
มันไอเนี่ยมันเอาเงินไม่ใช่เงินมันหรอกเงินโซลอสมาลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เรื่องสมมุตินะ
เออสนับสนุนเออ เออ เออ
เออมันก็มันเขารู้เขาก็เล่นได้เขาเขา เคจี
อืม
บี เก่าเครือข่ายก็มีใช่ป่ะเขาก็ล้างพวกนี้ออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกรัฐลึกเนี่ยมันมันถึงมีอิทธิพลน้อยในรัสเซีย
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ปูตินกำจัดหมดละ
ปูตินกำจัดหมดกำจัดหมดเขาก็พลิกเกมกลับขึ้นมาได้เขาก็สร้างความ stable ให้เศรษฐกิจรัสเซียค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยเขาก็ยังมองรัสเซียไม่ไม่ไม่ใช่คือรัสเซียไม่มันล้มไปแล้วอ่ะเขาก็ยังมองว่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ศัตรูตัวสำคัญ
อ่อนแอละ
เอ่ออ่อนแออเมริกามันก็ไม่มีตาทั่วล่ามันก็ไม่มีศัตรูที่มันเป็นแบบเข้มแข็งจริงๆอ่ะจีนสมัยนู้นก็ยังโอ้
อืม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  ยังยากอยู่
ยังผลิตรองเท้าฟองน้ำอยู่เอาไปผลิตไปทำสบู่ทำปากกาไปอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มชิวๆก็เริ่มไหลเนื้อปล่อยตัว
ไม่ใช่ใช่ เอ่อทำอะไรไปเออ อืม
ใช่ไหมก็ไปเรื่อย
<laughs> ไปมันรู้สึกจะมีพวกก่อการร้ายเข้ามาแล้วตอนนี้
ๆอ่า
<laughs>
ปูตินเขาก็พัฒนาประเทศของเขาไปอะไรไป
กลายไปรบกับพวกอะไรนะพวกแขกพวกอะไรไปนะ
เออพวกแขกขาวอ่ะไอ้ไอ้ที่ว่ามันเป็นสาธารณรัฐที่มันเป็นนับถืออิสลามอยู่ในรัสเซีย
<laughs> เออ เอออะไรพวกเนี้ย
พวกเชเชนพวกอะไรนะ
เออ
ทีนี้จุดเปลี่ยนมันมาอยู่ตรงไหนรัสเซียเข้มแข็งขึ้นรัสเซียรู้ตัวว่าลำพังเดี่ยวๆเนี่ยไปรบกับอเมริกายากเป็นไปไม่ได้สู้ไม่ได้หรอกต้องหาพันธมิตร
<laughs> ครับ อืม
ใช่ไหมฮะที่พันธมิตรดาวรุ่งเนี่ยก็คือจีนจีนผมเคยพูดไปตอนตอนสมัยเติ้งเสี่ยวผิง
อืม ครับ
สมัยเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยก็เริ่มเปิดประเทศใช่ไหมฮะโดยทำเซินเจิ้นเป็นโมเดลให้ดูเซินเจิ้นนี่มันอยู่ตรงข้ามฮ่องกงเลย
ครับ ครับ
ผลในทางจิตวิทยาด้วยเพราะว่าเวลาฮ่องกงกลับคืนสู่จีนเนี่ยคงฮ่องกงมองเห็นเฮ้ยโหเซินเจิ้นมันก็เจริญไว้มันไม่แพ้เรา
ครับ
เนี่ยอันนี้เป็นเป็นในทางจิตวิทยาใช่ไหมฮะแล้วก็พัฒนาตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีคาร์เตอร์นี่เชิญเติ้งเสี่ยวผิงไปเยือนอเมริกาเลยนะ
อ่าคาร์เตอร์เป็น
เออเคยดูเติ้งเสี่ยวผิง
มิตรที่ดีอ่า
ใส่หมวกคาวบอยตอนนั้นตอนนั้นอเมริกาเนี่ยยังมองว่าใช้ประโยชน์จากจีนได้
อ่า ใช่ใช่
ยังยังเป็นมิตรอยู่แต่จีนเนี่ยมาเป็นพันธมิตรแล้วก็จีนเนี่ยเป็นโรงงาน
อืม
ผลิตของราคาถูกของถ้าผลิตในอเมริกาเนี่ย
แพง
มันแพงเออชั่วโมงไอ้คนงานอเมริกาเนี่ยมันไม่ไม่ได้แบบแรงเป็นวันแบบเรานะมันคิดเป็นชั่วโมงนะ
อืมขึ้นมาชั่วโมง <laughs>
ใช่ป่ะเออ
อืม
มันก็เอาเอาจีนเนี่ยถูกแล้วก็ส่งมาให้บริการอเมริกาบริโภคจีนมันก็โตอเมริกาก็ได้ประโยชน์
อืม
อเมริกาตอนนั้นเขามองว่าเขาคุมได้เขาไม่กลัวหนึ่งเขาคุมเทคโนโลยีระดับสูงให้จีนผลิตไอ้พวกระดับล่าง
อืม อืม
ต่อมาจีนพัฒนาขึ้นมาเขาก็ยังเขาก็ยังถีบหนีไปได้
ครับ
สองเขาคุมระบบการค้าการเงินเขาคุม
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์อ่าเขาคุมเขาเขาคุมตลาดเงินตรงนี้เขาเขามองว่าเขาเขาสามารถ control จีนได้แต่จุดเปลี่ยนเนี่ยมันมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญมันมันมันอยู่ตรงนี้